สวัสดีค่ะ มาพบกับ INVESTIWA นะคะ คลิปนี้เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เป็นไข้ ช่วงนี้ที่บาหลีคนป่วยเยอะมาก ถ้าเกิดใครที่จะมาเที่ยวนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะ ส่วนมากเลยที่ป่วยกันเนี่ย ก็จะมีพวกท้องเสียแล้วก็เป็นไข้นะคะ นี่ก็เป็นครบเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เลยจะมาทำแบบสั้นๆ พูดไวไปไวหน่อย ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสำหรับหุ้นขึ้น XD นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ซึ่งณเวลาที่ทำคลิปนะคะ ก็จะมีรายชื่อหุ้นเหล่านี้นะคะ ปรากฏขึ้นว่าจะจ่ายปันผลก่อน แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้มีหุ้นตัวไหนที่จะขึ้น XD แล้วก็จ่ายปันผลอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมานำเสนอในคลิปถัดไปนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ มาที่บริษัทแรกนะคะ AKR ค่ะ ก็จะขึ้น XD วันที่ สาม พฤศจิกายน กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สี่ พฤศจิกายนนะคะ จ่ายปันผล สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ โดยปันผลมาจากกำไรสุทธิในรอบผลประกอบการครึ่งปีแรกค่ะ เงินปันผลจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า บาทต่อหุ้นนะคะ ยิว สามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาปัจจุบัน เก้าสิบหก สตางค์นะคะ ถ้าเกิดซื้อในราคานี้ ปันผลก็จะคิดเป็น หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ เอ็ม ซี ค่ะ บริษัท แม็กกรุ๊ป จำกัดมหาชนนะคะ ขึ้น XD สาม พฤศจิกายน กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สี่ พฤศจิกายนค่ะ โดยปันผลนะคะจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปันผลมาจากกำไรสุทธิและกำไรสะสม ในรอบผลประกอบการ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน หกห้า ค่ะ โดยปันผลนะคะจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ยิว หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน สิบ บาท ถ้าเข้ามาซื้อหุ้นในราคา สิบ บาทเนี่ย ก็จะคิดเป็นปันผล สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ LHSC ค่ะ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ แอล เอช Shopping Center นะคะ ขึ้น XD วันที่ แปด พฤศจิกายน ปิดสมุดทะเบียน สิบ พฤศจิกายน จ่ายปันผล ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ โดยปันผลมาจากกำไรสุทธิในรอบผลประกอบการ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ สิงหาคม หกห้า ค่ะ เงินปันผลจ่ายอยู่ที่ เจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ยิว ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ คิดเป็นปันผลในครั้งนี้คือ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ QHPF ค่ะ กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Quality House นะคะ วันขึ้น XD แปด พฤศจิกายน วันปิดสมุดทะเบียน สิบ พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็จะจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ โดยปันผลมาจากกำไรสุทธิในรอบผลประกอบการ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ สิงหาคม หกห้า ค่ะ เงินปันผลนะคะอยู่ที่ สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ยิว แปดจุด สามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน เก้าบาทหกสิบ สตางค์ ถ้าคิดเป็นปันผลในครั้งนี้คือ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมา TMILL ค่ะ บริษัท ที เอส Flour Mill จำกัดมหาชนนะคะ ขึ้น XD เก้า พฤศจิกายน กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สิบ พฤศจิกายน โดยจะจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ปันผลมาจากกำไรสุทธิในรอบผลประกอบการ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนาค่ะ เงินปันผลนะคะ แปด สตางค์ต่อหุ้น ยิว ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน สี่ บาท คิดเป็นปันผลในครั้งนี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมาเลยนะคะ รามค่ะ โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ ขึ้น XD สิบ พฤศจิกายน กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วก็จ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ โดยปันผลมาจากกำไรสะสมนะคะ จ่ายอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ยิว หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน ห้าสิบห้า บาท โดยปันผลในครั้งนี้นะคะ คิดเป็น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ TOP ค่ะ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะ ขึ้น XD สิบ พฤศจิกายน กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สิบเอ็ด พฤศจิกายน จ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ โดยปันผลมาจากกำไรสะสมนะคะ จ่ายปันผลอยู่ที่ สอง บาทต่อหุ้น ยิว สี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน ห้าสิบห้า บาท โดยคิดเป็นปันผลในครั้งนี้คือ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ TSTE นะคะ บริษัทไทยชูการ์เทอร์มินอล จำกัดมหาชน ก็จะขึ้น XD ในวันที่ สิบ กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ โดยปันผลมาจากกำไรสุทธิในรอบผลประกอบการครึ่งปีแรกนะคะ เงินปันผลจ่ายอยู่ที่ หก สตางค์ต่อหุ้น ยิว สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ ปันผลในครั้งนี้คิดเป็น ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ TNH ค่ะ โรงพยาบาลไทยนครินทร์จำกัดมหาชนนะคะ ขึ้น XD ยี่สิบแปด พฤศจิกายน กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จ่ายปันผล สิบสี่ ธันวาค่ะ โดยปันผลมาจากกำไรสุทธิในรอบผลประกอบการ หนึ่ง สิงหาหกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ค่ะ เงินปันผลจ่ายอยู่ที่ หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น ยิว หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบัน สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ คิดเป็นปันผลในครั้งนี้คือ หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกของหุ้นที่จะขึ้น XD ในเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ คลิปนี้ก็ต้องขออภัยในความที่เสียงไม่ลื่นไหลด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเราลงคลิปด้วยนะคะ วันนี้ INVESTIWA ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ